อืม บ่มีเสือแขนยาวบ่ลูก
บ่มี
บ่มีเลย มีเสือกันสั่นอันนี้บ่
มาหูบาทไอ้มันตอบหนึ่งนะ
ปึ้มมีหัวหนึ่งบ่
ไปจ้างในโรงเรียน
แล้วอีกหัวหนึ่งหมู่เอาให้เจ้า แม่นบ่
มา
เออ
แล้ว
เรื่องเลย ไว้หิวข้าว
หิวข้าว
เลย
อืมหิวข้าวแฮง เป็นยังบาด
กำลังสีดังไฟ
ฮะ หลังไพ่
ว่ากำลังสีดังไฟหนึ่งเขา
หลังไพ่หนึ่งเขา อืม หนึ่งดังเป็นบ่ ฮะดังไพ่เป็นบ่
เป็น
เป็นบ่ลองดูอ่ะคำเป็นนะลองดู ลองเบิ่งอ่ะคำเป็นดังเป็น ฮะ เอาครับ ลองเบิ่งลองลองเบิ่งกับว่าเจ้าดังเป็นแท้ อ๋อให้ให้เราดังด้วยเราดังเป็น ลองเบิ่ง
เออ เออกี่เด้อมาปิด
และแดง
ปิดอูนะปิดอูก็อยู่มันอูพุ่นนะ
อืม
และเลย
ไม่ได้
และอยู่
อาบน้ำมาบอกขึ้นเห็นสั่นก็ไงงงงงงงอยู่
ลองลองลอง คิดไปชิลอง
เดี๋ยวด้วย เราได้
โอ้โหพี่น้องทางสีดังไพ่
ด้วยนิ้วนิ้วจังยกระบาลเลย
จุดนี้อยู่ จุดนี้อยู่ได้
ด้วยนิ้วนิ้วนะ
ไป
ก็อย่าปิดอูไปที่คำเพียน
ได้อีกครับ
บัวไปชอบอืม ชอบอ๋อเลยช่วยไปชอบทำไมนะ
นาย
เออ แต่พี่
เรายังอ่อยไพ่
ฮัลโหล โอ้ย
ฮะเอายังอ่อยไพ่ เอาลองเบิ้งเอาลองเบิ้ง ลองเปลี่ยนคือคือว่าว่าเอาบตัดได้บ่น่ะ
ว้าวมันชอบเลย
ไว้หลังท่านบ่นี่ หนึ่งเข่าดิ หนึ่งเข่าแรง เคยดังอยู่บ่นี่ ฮะ
เคยดัง
เอาเคยดังคือคือป้าแบบซี่จ้ะ คือผสมให้มันขึ้นมาแบบซี่ แบบซี่ คือเพชรแบบซี่จ้ะ ฮะ แบบซี่จะว่าเคยดัง อืมอ่ะสบายดีเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เด้อ มาแวะเวียนมาทางน้องเหรียญทองอีกสบายพี่พี่น้อง เอฟ ซี ด้วย
สวัสดี
เด้อเออเออ มาอาบน้ำบ่นี่นะ
โดย
ฮะ มาอาบน้ำบ่
โดน
อาบไปใช่นะ
อาบน้ำบาดาล
น้ำบาดาล
อืม ธรรมดาติ ใช้พื้นมิตัวนี้พื้นน่ะ หือ
มีแล้วยังบ่ บ่ได้ไปเอา
หือ ฮะ ทางทางไฟ อันหนึ่งเข้ากับพื้น ยังยังบ่ทันหา
ชื่อไม่ไปตู้หรอก
อืม เอ่อ ใช้อันมองเสื้อขาวเสื้อน้ำจะหนึ่งเป็นอยู่บ่นี่หนึ่งเป็นบ่หนึ่งขาว หนึ่งเป็นบ่
เป็น
เป็นใช้ไปว่าเฮ็ดให้ลุงหนวดเบิ่งดูฮะเฮ็ดเฮ็ดให้เบิ่งดูฮะ เฮ็ดให้เป็นแท้บ่ ฮะ เออเอาลองมึงดูลองดูก็เป็น
เยี่ยมเลย
ใช้เสื้อขาวเสื้อน้ำแบบไหน
จะดะได้นึ่งจะดะได้นึ่งนะ
ไปขึ้นเบิ่ง
ก็ต้องเยอะ
อ่าเบิ่งน้อง
เฮ้ยการได้จุด
ใช้ปวดใช้มวยใช้ อืม ไปวะ น้อง ใช้หัวหนึ่งเข่านะ หัวหัวหนึ่งเข่าอยู่ใช่ไหม ทุกเวน ที่ใช้หัวหนึ่งเข่า เออ เอา เอาเสื้อเข่าใส่เบิ้ง ตักน้ำใส่หมูหนึ่งบ่ เฮ้ยนี่เฮ้ยนะ มาทำกันกันแล้ว แป๊บนึง เนี่ยว่าคนที่หนึ่งเป็นคือว่าว่าพี่น้อง
เพื่อนอีกแล้วอ้าว
เดานะเนี่ยเดานะ
เออ ไฟจะติดอยู่บ่น่ะคือลามไปพุ่นแล้ว อืม พื้นใช่ไหมนี่ นี่ อืม
ผมจะอ่าน
อืม
เอานักเรียน
อืม
ไป
อ้าผู้
ไปดังขาจะลุกเลย
ผ่านรถจะเอ่ยดิ
อืม
ไปเอ้ยนั่งเลย
อุ้ยดันทำไม
รถจะไปก่อน
อาจารย์
เออ
อาจารย์
เออ
เจอเมีย
รถโดยไปเลย
เวียนโดย
อืม
ไม่ใหญ่ไหม
จะจะฮะ ทีนี้ก็ได้งานทีได้ก็
อ่า ตรงนี้ เนาะ ยังเข้าว่ะนะ เออ อืม
เรืออ่ะกันเลย
อืม
เมียแล้ว เดี๋ยวจัง
ยามแม่เจ้าบ่อยู่เจ้าก็หนึ่งหนึ่งหนึ่งสิได้บ่ หนึ่งผู้เดียวได้บ่ยามแม่บ่อยู่นี่
ได้
ได้บ่ เออเคยเฮ็ดปกติติ เฮ็ดอยู่เนาะ เออ ถ้าแม่บ่อยู่ก็เฮ็ดแทนได้เฮ็ดแม่แทนแม่ได้เนาะ
ได้
โดยโดย
เออเก่งเก่งเก่ง
โดยนี่ก่อนเลย
น้องเว้ย ถือว่า
Cái chăng luôn rồi
เออ
cái chăng cho cái chăng
อืมเออ โอ้ฉลาดได้พี่น้องเว้ยรู้จัก
rồi
ว่าเขามันติดบ่ติดมันมวยอะคอลง
นี่เจ็ดร้อย
อื
thế
ม
lẹ là
บอยบอยเละบอย
เบิดแล้วบ่น่ะ
ra cái
เบิดแล้วติ อืม อืมล้าง
dạ
เอาเอา เอา
dạ chơi rợ ngay không tiền
มั่งเบียน
อืม อืม
Chú là ăn ấy bùi đã đằng trung hay là ngay những đồng chê chặt
เออ เอาเอาเอา
gì đấy
อืม
อะไรกัน
อัดอันนี้อัดยัดเข้าพี่เขาบ่อยนะ เออ
โดยโดยโดย
ไปละ เออ อ่านเพลงก็ดีเดี๋ยว ปึ๊บอืม อืม วันนี้ข้าวเย็นบ่ลูกนี่นะ ฮะ ข้าวเย็นด้วยใช่
เขายังเขาบ่ได้นึ่ง
เริ่มปลานางปลา
บ่มีข้าวเย็น
บ่มี
มีแต่ข้าวนี่ติ มีแต่ข้าวข้าวมา
โดย
ข้าวเย็นเบิดบ่
หมด
เออ ข้าวเย็นเบิดพี่น้องมีแต่มามื้อหนึงจักถ้วยดู มื้อหนึงนะมื้อหนึงมื้อนึงจักถ้วย มาข้าวนะ
ว้าวแล้วนางก็
เขา
แม่นมื้อนึงจักถ้วยว่ะ ได้บ่มื้อละสองถ้วย
สองถ้วย
เออเออบังโดยโดยโดย
อื ม
โดยละนางก็
อืม
นบนบเจาะติ
เออ
โดยงี้โดย
อยู่ เพื่อนน้องเรียนเพิ่นน่ะพี่น้องไว้เนาะ เออมื้อนี้ อยู่กับแม่เนาะมื้อนี้เนาะพ่อไปใช้จ้ะมื้อนี้
พอไปดง
ไปดง
โดย
ไปยังหายังอะน่ะ
ไปเอา พ่ออยู่ดงพุ่นแหละ
เอาพ่อ
โดย
พ่อเป็นยังน่ะ
ไปเป็นยังกินเห็ดดองในเฮือนนี่เด้ ไปเอาเราเรานอนแต่วาน
เออ เออนอนเพิ่นนอนอยู่แต่ป่า แล้วเพิ่นเอาสิเอามาเอาเพิ่นมาบ้าน
โดย
อ๋ออืมมันบอกกลับกันพี่น้องฮะงง <laughs> เออเนาะ
หัวนางลิง
ยัง
เออเออ
หนาวบ่ หนาวอยู่บ่
หนาว
หนาว อืมลุงหนวดมาถ่าย สามคลิปสี่คลิปแต่พี่น้องมันยังเห็นน้องมันเสียตัวเก่าอยู่ <laughs>
บ่มีเด้มันบ่มีเฮ็ดได้ได้
เออเนาะ ไปโรงเรียนบ่มื้อนี้น่ะ
ไปโรงเรียน
อืม มื้อนี้ไปเนาะวันจันทร์พี่น้องเอ้ย อืม
ไปก็กินไข่อายมามันนั่นหั้นแล้ว
เออ
กินไข่แล้วก็แล้วแล้วก็ไปโรงเรียน
อืม มื้อนี้กินข้าวเที่ยงกับหยังมื้อนี้
กิน
เรากินข้าวเที่ยงกับหยังนี่นางกินข้าวเที่ยงกับแจ่ว
เออ
กินกับเรียนกับแก้ว
อืม เออ ฮะมานั่งสิมามา ฮะตะกู้ลงตะกู้ลงเออ นั่งนั่งนั่งเฮาเนี่ย เออ เออ เนาะลองไป ขนมบ่ เคยกินบ่ขนม
ไปกิน
เคยบ่ลองเบิ่งเอากินลองเบิ่งคำคำแซ่บบ่ใช่อีก
ขอบใจนางนางขอบใจเด้อลูก
อืม
ขอบใจ
โดยโดยโดย อืม
เอาเอาคนเดียวไม่จะจะพูดเยอะ
อืม
มาจากแก
อันนี้จะกูแอบ
แกขนม อาเพชรเอ้ยเจอไปได้จากขนมเตอะเตอะจากขนมเตอะจ้ะ
ฮะ อืมเฮ็ดจังไดก่อนเฮ็ดจังไดก่อน
ขอบใจขอบใจตะกูตะกูกันตะกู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 
เออ เออนั่นแหละ
เออ
อืม มาน้อยๆมา
อาทิตย์เด้ ไปไปเอาขนมไปลูกไป
ฮะ
ทุละทุญา
ถูจ้าถูจ้าถูจ้าจังได
ทุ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 กันทุทุทุกัน
ถูถูถูเออ เออ อ่าพอดี โดย เอาใส่ผู้ได้ด้วยค่ะเห็นไหม เอาบ่
เออบักเริ่มบักนั่งบักนั่งเชื่อแม่นั่ง
เออ เตื้อเตื้อ เตื้อคือบ้าพี่บ่
เออมาพี่
เออเตื้อมานี่พี่น้องเลย เฮ้ยเบิ่งเอาจอ
ภาษา
เออ
ภาษาเราทางมันบ่คือภาษา
อืมอืม
เยอะแม่อะดังอะดัง
อ่ะ ไอ้เพิ่น
มาเอาขนมนี่ดังเลย
เออ อืมโดยโดย เออ
บอกขอบใจเด้อ
โดย เออยังไงแซ่บบ่
ครับ
แซ่บเนาะอืม เจ้าได้กินดูอีกว่าดูข้าวต้มขนม
ว้าว
บอ
คอยได้กินเด้ อืม
อายมานี่แหละได้กิน
บ่
โดย
เอ่อเมื่อก่อนบ่ได้เมื่อก่อนบ่ค่อยได้กินเนาะ
เอาดังเลย โดยโดยโดยอ่ะ
อืม
เอาคือ
อันนี้ว่าลุงถามนะ ฮะ ถ้าพังเขาถามเนี่ย <laughs> เออเมื่อก่อนได้กินดุอยู่บ่
ดู
ได้กินดุ เออ เออ หมาพ่อหมาพี่น้องเอ้ย
นี้นี้นะ
ทานยังบ่ได้หายต่อเนาะบ่มีบ่มีกระสอบติ
บุมีก็ชอบแล้วยังมีเวียกยังคาเวียก
เออ
อีกอย่าง
บ่
โอ้ย
อืม
มากะ แชะแชะแชะ
เบิ่งนะ
แชะแชะ
เออ ไปโรงเรียนนี่ เขียนชื่อเจ้าของได้หรือบ่เดี๋ยวนี้ ฮะ เขียนชื่อเจ้าของเหรียญทองนี่ได้หรือบ่เป็นอยู่บ่
บ่เป็น
บ่เป็น เอ้าเข้าเรียนได้บ่เป็น ฮะ ครูเพิ่นบ่ได้สอนบ่ซะ
สอน
สอนแต่ยังบ่เป็น
ชอนก็ชอนแต่เช้าเลย
อืม สอนแต่เช้าติ
อืม
อืม
ประมาณ สิบเอ็ดโมงแล้วก็เลิก มันบ่คือตัวเมืองได้เขาสอน
อืม อืม เออ
อดอดมีปลาอะไรกันนะมันยัง
แจ้งบ่ แจ้งเนาะ
เอาเติม
อยากเปลี่ยนเสื้ออยู่บ่ลูกเสื้ออยากเปลี่ยนอยู่บ่อยากได้ใหม่อยู่บ่ อยากได้บ่
ได้
อยากได้อยู่
ไปแหละตกตอบไปที่ไปแหละ
อื ม
มือบังนอนตกเอา
มีบ่มีเสื้อแขนยาวบ่ลูก
บ่มี
บ่มีเลย มีเสื้อแขนสั้นอันนี้บ่ อืม ลุงหนวดมาหลายมื้อเลยพี่น้องมาก็ยัง เห็นแต่ทางนอกเพิ่นใส่เสื้อตัวเก่าอาบน้ำมาเมื่อกี้เห็นสั่นปับๆๆๆๆอยู่ มาแล้วก็ได้หนึ่งจุไผหนึ่งข้าวซอยทั้งแม่เพิ่นเนาะ
โดยเจ้าและก่อนเลย
อืม แม่ยามแม่เจ้าบ่อยู่นี่เจ้านึ่งข้าวผู้เดียวได้บ่
ได้
ได้
โดย
อืมเจ้าเคยเฮ็ดปกติติเคยเฮ็ดเคยเฮ็ดประจำแม่นบ่
โอ้ยใช่นังเลย
แม่น
อืม เคยเฮ็ดประจำเนาะ โอ้เก่งเด้พี่น้องน้อยๆนี่ก็ยัง รู้จัก จุไผนึ่งข้าวตักน้ำเอาน้องเอานุ่งเฮ็ดเวียกซอยพ่อซอยแม่เนาะ
โดยออยเติม
อืม
โดย
ปึ้มเข้าโรงเรียนมีจักหัวตอนนี้ ฮะ ปึ้มที่เข้าโรงเรียนมีจักหัว
บ่มี
บ่มี เอ้าเดี๋ยวเข้าโรงเรียนบ่ได้เขียนบ่ซะ
ไปเที่ยง
ฮะ
ไปเที่ยง
บ่ได้เขียน เข้าโรงเรียนแม่นบ่ได้เขียน
จ้าไม่ต้องไป
ฮะ
แม่บ้านเปิ่มไม่ชิล่ำเนี่ย
เอามาน้ำมันใช้เอา
มีมีอันนึงแต่ว่าโม่ให้
มีอันหนึ่งหมู่ให้
เลย
เอ่อ มีปึ้มมีปึ้มเนี่ยเราบ่เราบ่เข้าใจเฮาบ่ได้เด้เนาะ
<laughs>
เออ ปึ้มมีหัวหนึ่งบ่ แล้วอีกหัวหนึ่งหมู่เอาให้เจ้า แม่นบ่
แม่น
เออ ปึ้มสิเขียนยังบ่มีพี่น้องเว้ย
โดยเจ้าน้ำหนึ่งบินก็จะ
เอ้ยเนาะ
เป็นคนขับตัวแต่ความที่ทำ
เพื่อลุงหลอดบอกไปเพิ่นบ่เข้าใจพี่น้องเว้ย เนาะ
ว้าวเนี่ยนางเอ้ย
อืม แซ่บบ่
แซ่บ
แซ่บ อืม ได้กินได้กินตลอดบ่ขนมได้กินมีคนซื้อให้อยู่บ่
โดยเจ้านี่เนมก็เอาวีนี่
ใครซื้อให้
เนมก็ตี
ฮะ
แม่เฒ่าซื้อ
แม่เฒ่า อืมเพิ่นซื้อให้ แม่เฒ่าซื้อให้เด้ อืม
ว่ามาเนี่ยนาง
บ่มีหยังเตี้ยวมัดบ่ผมน่ะ ฮะ
เมืองก็คือมา
อืม มันยันว่าทุกทีคันคายแท้สิดอกมัน บ่มัด <laughs> อืม
จังเอ้ยอะไรโดยโดยเจ้าโดยโดย
อืม มื้อนี้กินข้าวกับหยังนะมื้อนี้
กินข้าวกับแจ่ว
มื้อนี้ข้าวกับแจ่ว อืมมื้อนี้เรากินติ
อืม
อืม
โดยได้นางเอ้ยไม่ตาละมุมมาจังอ่ะ เนมจะเอ้ยสิ โดยจ้า
ใหญ่มาอยากเป็นหยังใหญ่มัน ฮะใหญ่มาอยากเป็นหยัง
ยายก็เป็น
อยากเป็นหยังเอาใหญ่มันอยากคิดคิดว่าอยากเป็นหยังอ่ะ
เป็นครู
อยากเป็นครู อืม เดี๋ยวอนาคตของชาติเด้อพี่น้องไอ้ครูนี่เนาะ ที่ว่าบ่ธรรมดาเด้ครูนี่เป็นอนาคตของชาติเด้ที่ว่าเด็กน้อยส่ำนี้มีความคิดความอ่านเนาะ แต่ตอนนี้นั้นยังเขียนชื่อเจ้าของยังบ่ทันได้เนาะ
ทันใด
ฮะ
ยังทันใดอยู่
ยังบ่ทันได้อยู่ อืม ห้องห้องไหนนะเรียนห้องไหนนะ เรียนห้องไหน
ในห้อง ในห้อง
ห้องหยังนะ
ปนึงหรือปเกม
ห้อง
ปนึง
ปนึง
ห้องผู้หนึ่ง อืม คือสิหิวเลยพี่น้องเบิ่งนี่ <laughs> กินอย่างเดียวพี่น้องเว้ย <laughs> แบบ เอ่อ อย่างน้อยอาจสิ บ่ได้ค่อยได้กินพี่น้องเนาะก็ได้ อ่าพอได้กินก็แล้วแบบว่ากินอย่างเดียวแหละพี่น้องเนาะ อืม นานๆทีพี่น้องได้กินเทื่อหนึ่ง <laughs> อืม ถ้าลุงหนวดบ่เข้ามาสิได้กินขนมอยู่บ่
กินขนม
ฮะ
ขนม
บ่หมายถึงว่าลุงหนวดบ่เข้ามานี่ได้กินอยู่บ่ขนม
ไปกินอยู่
ได้กินอยู่ อืม
เจ้า
จอกับพ่อจอพี่น้องไป
อาจารย์ก็อยากกู
เออ เอา เอาขนมย่อไว้เอาให้ตัวเบิดเลยจากขนมนี่
นบข้างแน่ได้ยังเด้อน้องเวลาจะนบเด้อ
อ่ะ ให้เบิดเลยโดยอ่า อืม
อืม
เห็นกินคือตาแซ่บอยู่เนาะ เนาะ อืมโดยกินมื้อเดียวป่ะนี่
กินเดียว
มื้อเดียว โอ้มื้อเดียวเบิดติ <laughs> อืม บ่เข้าชุกเลยว่าเนาะดูว่าไฟหมด เดี๋ยวหมดหรือว่าเริ่มจะ <coughs> คำอาลุงหนวดสิถามนี่ ถ้าว่ามีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นอยากสดอยากซอยนี่เจ้าอยากได้หยังอ่ะ
ได้เพื่อน
อยากได้เฮือน อื
ว่าเละก็โตเตอก้อน
ม ห้องน้ำห้องในจะมีหรือบ่ซะ
บ่มี
บ่มีแต่อยากได้เฮือนก่อน อืมคือห้องน้ำบ่อยากได้หรือบ่ห้องน้ำซะ
อยากได้
อืมห้องน้ำสะดวกสบายอยู่นะห้องน้ำก็ได้ อืม อยากได้เฮือนเจ้าสิเฮ็ดเจ้าสิเฮ็ดได้เฮือน ฮะ อยากได้แล้วเจ้าสิเฮ็ดได้บัดนี้ ฮะ
บ่จักนั่นแหละ
เจ้าสิทำความสะอาดเป็นอยู่บ่
ทำความสะอาดบ่เป็น
ทำความสะอาดบ่เป็น หา ใกล้ได้คือเก่าได้เฮ็ดความสะอาดบ่เป็น มันก็ ก็ขี้ร้ายคือเก่านะ เฮ็ดความสะอาดบ่เป็น ปัดเฮือนปูเฮือนนี่เป็นอยู่บ่ ฮะ
บ่เป็นยังเป็นอยู่
ยังบ่เป็น อืมกินอย่างเดียวพี่น้อง กินก็บ่หยุดเลย คือสิหิวแฮงเดียวพี่น้องเว้ยเบิ่งนี่ อืม ซักอยู่บ่เสื้อนี่ ฮะ ได้ซักอยู่บ่ ตบน้ำนี่นะ จะซักเสื้อเสื้ออันนี้จะซักอยู่บ่เคยซักอยู่บ่นี่
มันเคยปววะเคยปววะ บ่เคยบ่เคยใช่
ฮะ บ่เคยซักเลย เออบ่ครับหาอัน อันนี้ก่อนเอามา
อ่าตอนปวก็บ้านตอน
ล่าม เอาล่ามเอาเข้าไปเนี่ย อืมเขาคุยกับล่ามกัน เออ
เยอะ
<laughs> อืมคุยกับล่ามกันบาดนี้พี่น้องเว้ย <laughs> ต้องหาล่ามเนี่ย อืม
สวยดีด้วยเลย
โดยโดย อืม
อืม
<coughs> มามาฮะ
มามาเรียงดอยวะ
แล้ว
เรียงดอย ไว้หิวข้าว
หิวข้าว
เลย
อืมหิวข้าวแห้ง อืมจะพอจะกินขนม อยู่ขนมกินขนมมับเอามับเอาเนาะ ข้าวเบิดบ่ลูกจังบ่มีจังบ่ได้กินข้าวนะ
ขโมย
อืม หาสิหนึ่งเนาะ พี่น้องเว้ย อืม
มันตะกุยาวันดอยยอง บ่ มาวันดอยยอง
ตะวันกัน
วันดอยยอง ดองดองกับดอยมาวันตะแหละ
ตะวันดอง
มันไปดอยเหรอ น่าคำวันดองเกินมันตะวันดอยมาจันละ
อีตอจนมันไปเท่า
ฮะ
อาถามว่าแบบเฮือนกับเขาสิเอาตัวใด แล้วว่าถ้าเป็นไปได้ อยากได้เฮือนแต่ว่าอ้าวว่าถ้าไม่เฮือนจะเอาหยังกิน
เออ
<laughs> สิกินหยังแล้วว่า ขอเอานำ ไม่เท่า
อืม เขาบอกเป็นภาษาเพิ่นแล้วบอกเก่งอยู่เนาะ แต่ว่าเวลาเขาเว้า ภาษาลาวอะไรพี่น้องเรา บ่เข้าใจเฮาหรือว่าจังได แต่หลักๆเลยตอนนี้คือหิวข้าวเนาะ
หิวข้าว
อื
ข้าวหมด
ม หิวข้าวข้าวเบิด
เลย
กินขนม กินอย่างเดียวพี่น้อง <laughs> ฮะตายตุนเนาะ แซ่บ เนาะ แซ่บกินอะไรกับแซ่บกะ <laughs> ไปโรงเรียนกินข้าวจ้ำแจ่วติ
โดย
โดยอ่ะโดยแต่เข้าใจว่าได้โดยนะ
เข้าใจ
เข้าใจเอาไว้ได้เอา อ่ะ
<laughs> เป็น
อืม
ไปเชียงเรือนจาจาเรียนเรามา
ตะวันจ้างตะวันเวจ้าวง
มา
กองเลยจ้า
ฮะ
ลงเรียนบ่มีแนวกินก็บ่ได้กินไป
อืม
ไปก่อน
เออ
ไหนจะโดนจะเรา
หัวไปอันอดเจ
เช้านี้ก็เราไปเราบ่ได้กินข้าว
ไปโรงเรียนเช้านี้บ่ได้กินข้าว อื
โดย
ม
แปะนี่จ่าแปะไว้จ่า
จานนี้ที่
ไปโรงเรียนยังบ่ได้กินข้าวกินน้ำเมื่อยเด้อเฮ้ยเพื่อจะได้เป็นครูนี่
จาน เออ
เป็นลมเป็นแล้งหมดแล้วนี่ <laughs> เนาะ อืม
ลืนในคำเพียนจะมอยได้นะ
อ่ะแต่มันค่ำมันมืดแล้วหน่วยก็สิได้ขอจบคลิปเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อทั้งน้องเพิ่น ลำลาทั้งพี่น้องกับซีเด้อ ลำลาทั้งป้าลุงมันเด้อบัดนี้เด้อ
สบายดีเด้อนะ
สบายดีเด้อ
สวัสดี
โดยเนาะอ่ะกะในสำหรับ เคสนี้เนาะลุงหนวดกะ ฝากเป็นกำลังใจเด้อพี่น้องเลยเนาะกะ อ่าซอยพิจารณานำพี่น้องเนาะเห็นแล้วก็อุโตนพี่น้องเลย เสียใจก็บ่มีหนาวว่าซั่นหิว หิวข้าวซ้ำจะทด
ยามนี้แห้งหนาวลุงเอ้ย
อืม แม่น
สงสารน้องเพิ่น
หิวข้าวพี่น้องเลย น้องมันก็ดึงข้าวนึ่งน้ำอยู่เนาะ เออเนาะก็อ่าไม่แต่หนวดก็ฝาก พิจารณาเรื่องเคสน้องเพิ่นเนาะถ้าว่าทาง เอฟ ซี หรือเพิ่นจะดีเนาะที่ว่าอยากทดจากซอยน้องเพิ่นด้านใดก็ อ่าฝากพิจารณาหรือว่าติดต่อมาหาทางลุงหนวดได้เด้อเนาะยินดีเป็นสะพานบุญให้ คือเก่าเนาะพี่น้องเนาะอ่ะสำหรับคลิปนี้ลุงหนวดและน้องเหรียญทองดาวพรคำเนาะลำลาเด้อเพิ่นเด้อสบายดี